เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นฤดูร้อนนะลมฤดูร้อนมัน ทำให้กระแสน้ำมันเปลี่ยนมันคาดเดาไม่ได้ว่าวันไหนจะใสวันไหนจะไม่ใส บางวันก็ใสบางวันก็ไม่ใสสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ บางทีตอนเช้าผม มาดูช่วงเช้าปั่นไปถึงหาดวอนภาปั่นกลับมาอีกทีน้ำขุ่นละ แต่เครื่องเล่นทางน้ำก็เริ่มจะเก็บละ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างดูสวยนะ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้คืออะไรลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มันเป็นลมฤดูร้อนนะ ทิศทางกระแสน้ำมันเปลี่ยนแล้วมันก็พัดพาขยะลงมาจากปากแม่น้ำ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปไหนกันค่อยว่ากันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม